แต่ทีนี้ปัญหาเรื่องของการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูเนี่ยพูดกันมานานนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดของโรคที่ทำให้การผลิตหมูในประเทศต้องหยุดชะงักไป ก็มีการคาดการณ์มาจากบรรดาผู้เลี้ยงหมูแล้วว่าปัญหาการลักลอบนำเข้ามาเนี่ยจะเกิดขึ้นรุนแรงมาซ้ำเติมคนที่ต้องการจะยังคงทำธุรกิจนี้ต่อไปให้ยิ่งเดือดร้อนโดยเฉพาะรายย่อย แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ความกังวลที่เคยพูดถึงกันมาก่อนหน้านี้มันไม่หายไปค่ะ ช่วงนี้เราจะคุยกับคุณนิพัฒน์เนื้อนิ่มนะคะ อุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานแก้ไขปัญหาหมูเถื่อนด้วย สวัสดีค่ะคุณนิพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ดำเนินรายการครับนิพัฒน์ เนื้อนิ่มจากสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็เคยคุยกับคุณนิพัฒน์มาแล้วนะคะ เรื่องของปัญหาการลักลอบนำเข้าที่มันจะมาซ้ำเติมผู้เลี้ยงในประเทศ มันเกิดอะไรขึ้นคะ เวลาก็ผ่านไปเกือบปี ปัญหาการลักลอบนำเข้ามามันก็ไม่หายไปนะคะ
ผมเท้าความอย่างนี้ดีกว่าเริ่มต้นปีหกสี่เนี่ยเราเจอปัญหาโรค เอ เอส เอฟ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ปริมาณหมูมันก็น้อยลงนะครับจากประมาณยี่สิบสองล้านตัวเนี่ยที่ใช้กันอยู่ภายในประเทศไทยเนี่ย มันหายไปประมาณเราประเมินนะครับประมาณห้าล้านตัว นะครับต่อปี
ค่ะ
มันทำให้ demand และ supply อ่ะมันมันไม่ balance นะครับเมื่อไม่ balance เนี่ย demand มันสูง supply มันต่ำ ราคามันก็สูงขึ้นนะครับ ช่วงจังหวะนี้นะครับมันทำให้ มีการลักลอบหมูเถื่อนจากแหล่งผลิต จากประเทศอื่นๆเช่นอเมริกาเนี่ย กลุ่มประเทศอเมริกากับ กลุ่มกลุ่มประเทศ ทางทางทาง
ยุโรป
พวกสเปนพวกบราซิลพวกยุโรปเนี่ยครับเข้ามาภายในประเทศคือต้องยอมรับว่าต้นทุนเขาถูกเพราะว่าแหล่งผลิตโปรตีนของเขาเนี่ยต่ำเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เขามาเนี่ยเขาก็มาทำส่วนต่างให้ให้ให้ได้ราคาเนี่ยสามสิบถึงห้าสิบบาทมันก็เกิดการ ขยายการส่งต่อหมูเถื่อนจากต่างประเทศเนี่ยวิ่งเข้ามาประเทศไทยเยอะในช่วงจังหวะปีหกห้าทั้งปี
ค่ะ
นะครับที่เราเห็นนะครับ
อืม
ค่ะ
อืมอืมค่ะ ก็เท่ากับว่าผลที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากตอนนั้นแหละที่เราทำข่าวกันเรื่อง เอ เอส เอฟ แล้วก็มันก็ทะลักเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ทีนี้เชื่อว่าทางคณะทำงานก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้อยู่ค่ะ
ถูกต้องครับ
มันไปเจอท่อตีบท่อตันตรงไหนการผลักดันการแก้ไขปัญหามันถึงไม่สำเร็จสักทีล่ะคะ
คือเมื่อเมื่อเราเจอปัญหาการนำเข้าหมูเถื่อนเนี่ย นานวันเข้าเนี่ยเราก็รับไม่ไหวเพราะมันทำให้ supply เนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นในขณะที่ต้นทุนเราสูงขึ้นด้วยนะครับปัญหาที่ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ทนไม่ไหวสุดท้ายวันที่เก้าเนี่ยเราก็ไป ก่อนวันที่เก้าเนี่ยเราเข้าไปเหลี่ยมแหลมฉบังนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปสองครั้งสามครั้งไปตรวจสอบที่ที่แหลมฉบังเพราะเรามั่นใจว่า
ค่ะ
ปัญหาการลักลอบโดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากท่าเรือ
อืม
อืม
ยืนยันชัดเจนว่ามาจากท่าเรือเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูท่าเรือเขายืนท่าเรือก็ดีแคร์แจ้งมาว่าปัญหาวันนี้เขาดำเนินการท่าเรือสีขาว นะครับแล้วเขาเปิดตู้สองร้อยกว่าตู้เจอหมูหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้
ค่ะ
นะครับประมาณสี่ล้านห้าแสนกิโลไอ้ตรงนี้คือแหล่งคือจุดสำคัญที่เรา
ค่ะ
มันเป็นปัญหาที่เรามาคุยกันในรายการที่เราจำเป็นจะต้องมานั่งแก้ไขปัญหาว่าไอ้หนึ่งร้อยหก
ค่ะ
อืม
สิบเอ็ดตู้เนี่ยเราจะทำยังไง
ค่ะ
อืม
มันจะแก้ไขปัญหายังไงให้มันจบมันสิ้นมันจะต้องมีคนทำลายหมูให้ชัดเจนไม่งั้นแล้วปัญหาตรงนี้เนี่ยมันก็จะเกิดกับเกษตรกร
ค่ะ อืม
อ่า
เป็นภาพกว้างนะครับ
ค่ะ
ค่ะแสดงว่าเอาเข้ามาแล้วในช่วงของการยึดอาจจะไม่ได้ถูกนำไปทำลายทั้งหมดแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ
คือคือวันนี้เราต้องถามกรมศุลกากรซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผมได้ยินท่านอธิบดีพูดผมก็มึนๆงงๆเหมือนกันนะครับคือ เอ่อคือวันนี้เขาบอกแล้วว่า เอ่อปัญหาเนี่ยพิธีการพิธีการศุลกากรเนี่ยมันจบเมื่อหกสิบวัน
ค่ะ
สามสิบวันตรวจเจอว่าไม่มีการเปิด บี แอล สี่สิบห้าวันมีการตรวจสอบถามถึงหกสิบวันเนี่ยสามารถ declare ได้ว่าถ้าไม่มีใครมาเปิด ไม่มีใครมาเปิดใบ
อืม
บี แอล ก็สามารถเปิดตู้เช็คตู้ได้ว่าตู้นั้นเป็นตู้อะไรพอเปิดตู้แล้วเนี่ยถ้าไม่มีถือว่าเป็นตู้ที่ผิดกฎหมายอย่างเช่นหมูเนี่ย
ค่ะ
อืม
เราเจอเปิดมาสองร้อยกว่าตู้เจอหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้เนี่ยมันเป็นหมูเถื่อน
อืม
นะหมูที่ไม่ได้สำแดงเป็นหมู มันเป็นมาแสดงเป็นอาหารเป็นเป็นปลาเป็น frozen food
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันมันผิดหลักเกณฑ์อยู่แล้วมันสำแดงเท็จอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรมศุลกากรต้องบริหารจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ไวที่สุด
อืม
ค่ะ
เพื่ออะไรครับเพื่อวันนี้เนี่ยเกษตรกรเนี่ย ถ้ายังมีไอ้หมูร้อยหกสิบเอ็ดตู้เนี่ย มันก็ยังมีข่าวอยู่อย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ผลบวกถามดีไหมผลบวกดีทำให้มันปัญหามันแก้จบแต่ผลลบเนี่ยกระแสมันไปประดังให้กับผู้บริโภคได้ยินข่าวบ่อยๆมันก็การบริโภคการบริโภคมันก็ตกต่ำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้นี่นี่หมายความว่า
นั่นคือปัญหา
ทางทางทางผู้ประกอบการเองหรือว่าทางสมาคมเองเชื่อว่าในช่วงระหว่างรอการเปิดตู้เนี่ยมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่ไอ้พวกเนื้อนำเข้าเหล่านี้เนื้อหมูนำเข้าเหล่านี้มันจะหลุดลอดออกไปสู่ผู้บริโภคนะคะ
ต้องย้อนถามกรมศุลกากรว่าเขาบอกว่าเขาเขาเขามั่นใจว่ามันไม่รอดเล็ดรอดแต่เรา
อืม
เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันต่างคนต่างไม่มั่นใจ
ค่ะ ค่ะแต่
สิ่งสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เราเราเราต้องทำลายครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วคนที่ทำลายวันนี้เนี่ย กรมศุลก็แจ้งเรามานะครับเราไปหากรมศุลถึงกรมศุลเลยนะเขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็แจ้งเราว่าเนี่ยเขาทำพิธีการเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
อืม
แจ้งกรมปศุสัตว์แล้ว
ค่ะ
ให้กรมปศุสัตว์เนี่ยใช้พรบโรคระบาดสัตว์นะครับ หมูเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งสิ่งที่ตรวจแล้วเจอคือส่วนใหญ่หมูที่เอามาเนี่ยจะเป็นหมูที่มีปัญหาทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นหมูที่เกิดจาก คุณภาพไม่ดีบ้างมีสารเร่งเนื้อแดงบ้างนะครับอาจจะมีโรคปนเปื้อนมาบ้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยกรมปศุสัตว์รับทราบดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรมปศุสัตว์ก็ต้องรับทราบแล้วก็ต้อง เน้นว่าคุณต้องทำลายให้เกิด
อืม
ให้ไวที่สุด
ค่ะ
เพื่อให้ปัญหาตรงนี้มันจบ
ค่ะ
แต่ผมตั้งคำถามว่าวันนี้
ค่ะ
กรมศุลก็โยนให้กรมปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ก็โยนให้กรมศุลแล้วปัญหาเมื่อไหร่มันจะจบนั่นคือเกษตรกรถามนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะคุณนิพัฒน์เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะคุยกับกรมศุลนะคะ เราจะเอาคำถามนี้ไปถามต่อด้วยนะคะ ขอบคุณคุณนิพัฒน์มากค่ะคุณ
ขอบคุณค่ะ